คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแจ้งคุณสมบัติใหม่ใน Lightroom Classic ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Adobe เขาก็ได้ประกาศอัปเดตรุ่นล่าสุดของแอปพลิเคชัน Lightroom Classic ประจำเดือนตุลาคมพฤศจิกายน 2023 นะครับ มีคุณสมบัติใหม่ๆหลายอย่างที่ผู้ใช้งานควรทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัว ส่วนจะมีอะไรบ้างผมก็ได้แยกออกมาเป็น 3 เรื่อง จริงๆมีหลายเรื่องนะครับ แต่ที่จำเป็นกับคนที่ใช้งานแอปพลิเคชันเพื่อการแต่งภาพมี 3 เรื่องที่คุณควรทำความเข้าใจนะครับ เรื่องที่ 1 เป็น ฟิลเตอร์ Lens Blur นะครับ เป็นคุณสมบัติในการทำระยะชัดให้แคบลงนะครับ ด้วยการตรวจจับจากคุณสมบัติปัญญาประดิษฐ์นะครับ ในการค้นหาระยะชัดของวัตถุทั้งในแล้วก็นอกโฟกัส เพื่อที่จะไปสู่การเพิ่มเติมเอฟเฟกต์เบลอ 5 รูปแบบด้วยกัน ก็มีแบบวงกลม แบบฟองสบู่ แบบ 5 ใบเบลด แบบวงแหวน แล้วก็แบบตาแมวนะครับ อันนี้ยังคงเป็น Early Access ก็คือยังไม่สมบูรณ์อย่างที่สุด ยังคงต้องการคำแนะนำหรือคำติชมของผู้ใช้งาน ถ้าคุณมีความสนใจอยากจะเสนอแนะให้ทาง Adobe ปรับปรุงตรงไหนก็แจ้งไปได้นะครับ คุณสมบัติที่ 2 เป็นการแก้ไขแล้วก็ส่งออกภาพถ่ายคร่อมแสงนะครับ ตรงนี้ถ้าคุณใช้จอมอนิเตอร์นะครับ แบบ HDR ประโยชน์ตรงนี้คุณก็จำเป็นที่จะต้องใช้มันนะ เพราะว่ามีส่วนที่จะช่วยให้ภาพบนหน้าจอ HDR ของคุณนะครับ มีความเข้มข้นในเรื่องของสี และมีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นกว่าจอปกติ ส่วนผมใช้จอปกติไม่ใช่จอ HDR ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตรงนี้นะครับ คุณสมบัติที่ 3 เป็นการแก้ไขสีบางพื้นที่ด้วย Point Color นะครับ คือคุณสมบัตินี้เป็นการเพิ่มศักยภาพในการตกแต่งแก้ไขกันแล้วกัน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยในแผงควบคุม Color Mixer เราก็จะใช้ Hue Saturation Luminance นะครับ ทั้งในรูปแบบต่างๆ มันก็ละเอียดแล้วแหละในส่วนหนึ่ง แต่ปัจจุบันก็จะมี Point Color ให้เราปรับได้ละเอียดมากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับ มันเป็นแผงมิติของสีที่เข้าใจได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นในแผงควบคุมเดียวไปเลย แถมยังมีความแม่นยำสูงสำหรับการกำหนดโซนพื้นที่สีควบคุมได้ดีกว่าเดิมด้วยสำหรับเนื้อหาอย่างละเอียดเดี๋ยวจะมีอัปเดตตามมาในภายหลังให้กับผู้ที่ลงเรียนหลักสูตร Lightroom Classic Revert Learning Course กับ DozzDIY โดยจะไม่มีการชำระเงินเพิ่มเติมหลังจากที่ลงไปแล้วนะครับ